ก็ตอนนี้เรามาถึงที่วัดอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูความสวยงามของวัดกันค่ะ
เราจะไปชมวัดกันนะครับว่าข้างในเป็นวัดสวยขนาดไหนนะฮะ ครับ มีผู้ร่วมทริปของเรานี่ ตากล้องกับกล้อง เฮ้ไป let's go
จากที่เรานะคะ ขึ้นบันไดมาก็เหนื่อยกันพอดีเลยค่ะ
เรามาถึงกันแล้วนะครับ ออกกำลังกายบ้านนะครับคุณพิธีกร
<laughs>
ตรงนี้คือหินที่เขาเอามาวางไว้นะครับเพราะว่าเขามีความเชื่อกันว่าถ้าเอาหินมาวาง ยิ่งสูงก็จะทำให้อายุ ยิ่ง ยืนยาวฮะ ไปเราก็
เราก็จะมา
มาถึงไหนๆก็มาถึงแล้วนะ
มันสูงอะค่ะ เร็ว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 
<laughs>
สูงอะคะสูงค่ะ ต้องตก
สูงกว่าทุกคนเลย
เออ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับต้นข้าว
ผ่านมาค่ะ
อยู่ที่สะพานมอญนะครับ
ก็ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่น้ำตกอะไรคะ
น้ำตกเกริงกระเวียอยู่ที่กาญจนบุรีครับเราจะพาไปชมข้างในนะว่าสวยขนาดไหน
โอเคได้
ไปเลย